บทที่สามพระโบยเยวพระโบยเยวกลับถึงกุฏิด้วยความอิ่มเอิบใจท่านจัดการล้างมือล้างเท้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วจึงสวดมนต์ทำวัดเย็นพระวัดนี้จะลงบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและสวดปฏิโมกพ,พร้อมกันก็เฉพาะในวันพระเท่านั้นและหากรูปใดทำผิดวินัยเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ใช่อาบัตขั้นประราชิกก็จะปรงอาบัตกันในวันนี้ส่วนวันอื่นๆที่ไม่ใช่วันธรรมสวรนะะต่างคนต่างปฏิบัติอยู่ในกุติของตนมีปัญหาหรือสงสัยในเรื่องใดเกี่ยวกับการปฏิบัติก็จะไปเรียนถามท่านเจ้าอาวาสพระมหาบุญมอบนาฬิกาปลุกขนาดเล็กให้พระบวชใหม่หนึ่งเรือนเอาไว้จับเวลาตอนแรกๆต้องอาศัยนาฬิกาปลุก แต่พอปฏิบัติไปนานๆจิตมันรู้ได้เองอย่างผมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งนาฬิกาอยากปฏิบัติกี่ชั่วโมงอยากนอนกี่ชั่วโมงก็กำหนดจิตเอาไว้เหมือนกับตั้งนาฬิกาปลุกพอถึงเวลากำหนดจิตจะบอกเองมันก็แปลกนะคุณบัวเฮียวตอนปฏิบัติใหม่ๆท่านพระครูก็บอกผมอย่างนี้ตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อ ผมมั่นคนหัวรั้นไม่ยอมเชือ่อใครง่ายๆแต่ก็ชอบลองชอบพิสูจน์และผมก็ได้พิสูจน์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านสอนวิธีให้ใช้ด้วยพระบรัวเย,ยวตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงและจึงเริ่มต้นเดินจงกรมอาศัยที่ความจำดีจึงเดินได้ถูกต้องตามขั้นตอนทุกประการท่านเดินไปมาอยู่ในกุฏิ ซึ่งมีความยาวประมาณสเมตรด้วยความเพลิดเพลินกระทั่งเสียงกริ่งนาฬิกาดังขึ้นกดปุ่มนาฬิกาให้หยุดคำรามและตั้งใหม่ให้ปลุกตอนตีสี่หยิบเครื่องนอนซึ่งมีเสื่อหมอนกับผ้าหม่มมาจัดการปูที่นอนข้างๆพระมหาบุญคลีผ้าออกคลุมกายด้วยอากาศเริ่มหนาวเย็น เพราะย่างเข้าสู่ฤดูเหมันปิดไฟแล้วก็เอนกายลงใช้มือขวาวางบนท้องสังเกตอาการพองยุบพร้อมกับบริกรรมพองหนอยุบหนอตามที่พระอุปชาสอนสักครู่ก็ไม่หลับไปโดยจับไม่ได้ว่าหลับไปตอนพองหรือว่าตอนยุบ เสียงกลิ่งนาฬิกาดังขึ้นเมื่อเวลาตีสี่พร้อมๆกับเสียงพระตีระคังตามด้วยเสียงเห่าหอนของสุนัขที่พากันหอนเห่าทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเงงงางของระคังซึ่งดังก้องกระหึ่มไปทั่วบริเวณพระบบวเหี่ยวสะดุ้งตื่นแต่ยังงัวงเงียเพราะหลับไม่เต็มอิ่มอากาศตอนเช้ามืดหนาวเย็นน่าจะซุกกายอยู่ใต้ผ้าห่ม อันอบอุ่นท่านจึงเอื้อมมือไปกดปุ่มนาฬิกาหมายจะนอนต่อแต่เสียงที่ดังอยู่ริมหูทำให้ท่านหายง่วงเป็นปลิดทิ้งบัวเฮียวถ้าเจ้าเกียดคร้านเห็นแกนหลับนอนไม่รีบเร่งทำความเพียรเจ้าก็จะไม่สามารถแก้กรรมได้เจ้าเดินมาถูกทางแล้วขอให้เดินต่อไปอย่าท้อถอย ตื่นขึ้นเดินจงกรมเดี๋ยวนี้จำได้แม่นยำว่าเป็นเสียงลึกกลับที่เคยได้ยินเมื่อปีที่แล้วพระบวชใหม่รีบลุกกลางหน้าแปลงฟันสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วเดินจงกรมพระมหาบุญลุกออกมาไปปฏิบัติหน้าที่หน้าพระอุโบสถเพื่อเปิดโอกาสให้พระโวเฮียวได้ปฏิบัติอย่างอิสระ ไก่ป่าที่ส่งเสียงขันประชันกับเสียงเกาแววเกาแววของเจ้านกกวาวววนั้นมิได้สร้างความรำคาญให้กับผู้บวชใหม่เพราะท่านรู้จักกำหนดว่าไก่ขันหนอนกร้องหนอเมื่อได้ยินเสียงสุนัขเหา่าท่านก็กำหนดว่าหมาเห่าห,าหนอเดินจงกรมได้สักครู่ก็รู้สึกว่าท้องร้องโครกครากด้วยไม่ชินกับการอดข้าวมื้อเย็น สักครู่เสียงปูดปูดปัดปาดก็ดังขึ้นเป็นระยะคราวนี้พระใหม่ต้องใช้เวลาคบคิดว่าจะกำหนดอย่างไรก็ท่านพระครูสอนเพียงให้กำหนดยืนเดินนั่งนอนกินดื่มถ่ายอุจระปัสสะแต่ตอนผายลมท่านไม่ได้บอกไว้ภิกษุคนซื่อก็เลยกำหนดเอาเองว่า ตดหนอแล้วก็มีอันต้องกำหนดอย่างนี้บ่อยครั้งท่านไม่เข้าใจระบบการทำงานของร่างกายว่าเมื่อไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะลมที่อัดอยู่ในช่องท้องจะปั่นป่วนแล้วก็หาทางระบายออกอาการเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับพระบวเหียวเท่านั้นผู้เริ่มปฏิบัติกรรมฐานทุกคนไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคาหัด ไม่ว่าจะเป็นบุรุษหรือสตรีเด็กหรือผู้ใหญ่ย่อมมีอาการแบบเดียวกันนี้แท้จริงมันเป็นเพียงปรากฏการของสภาวะธรรมเท่านั้นเดินจงกรมเสร็จท่านก็เอนกายลงนอนเอามือขวาวางบนท้องครั้งนี้ท่านลงหนอไม่ทันจึงได้แต่พองยุบพองยุบเท่านั้นเวลาหกนาฬิกา พระบัวเหี่ยวออกบินทบาตกับพระอีกสี่รูปมีพระมหาบุญนำหน้าส่วนท่านเดินหลังสุดท้ายเพราะเพิ่งบวชท่านพระครูไม่ให้พระในวัดนี้ไปบินทบาททางเดียวกันเกินห้ารูปและให้แบ่งแยกกันไปเป็นสายๆจะได้โปรดสัตว์ได้ทั่วถึงกลับจากบินทบาทจึงไปฉันรวมกันที่หอฉันยกเว้นท่านพระครู ซึ่งจะบินทบาทเดียวและกลับมาฉันตามลำพังที่กุฏิของท่านแต่ถ้าเป็นวันพระหรือในโอกาสพิเศษก็จะมีคนมาทำบุญเลี้ยงเพนท่านก็จะให้ไปฉันที่ศาลาการประเรียนพร้อมภิกษุอื่นๆและในวันนั้นท่านก็ฉันสองมือเพื่อไม่ให้ญาติโยมเขาเสียความตั้งใจท่านรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวไม่เกรงครัดรัดตัวจนเกินไป แต่ก็ไม่ให้ผิดวินัยของสงฆ์เมื่อฉันเสร็จพวกลูกศิษย์ก็จะแบ่งอาหารเก็บไว้ถวายเพนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งพวกเขาก็ตั้งวงรับประทานกันวันใดมีอาหารไม่พอทางโรงครัวก็จะทำขึ้นมาเสริมงานหนักที่สุดเห็นจะได้แก่ งานโรงครัวเพราะมีคนมาเข้ากรรมาฐานแทบไม่เว้นแต่ละวันบางครั้งก็มากันเป็นคณะคราวละร้อยสองร้อยท่านพระครูก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีทั้งเรื่องที่พักและอาหารเท่าที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้ผู้ที่มาวัดต่างก็พากันประทับใจในอัธยาศัยไมตรีของท่านไม่มีใครที่มาวัดนี้แล้ว จะไม่อยากมาอีกพระบัวเหี่ยวกลับไปที่กุฏิของท่านเดินจงกลมให้อาหารย่อยแล้วจึงสงน้ำทำความสะอาดร่างกายหลังจากนั้นก็ไปหาท่านพระครูเพื่อให้ท่านสอบอารมณ์และก็สอบวิธีนั่งสมาธิเป็นยังไงเมื่อคือนนอนหลับสบายไหมท่านพระครูถามหลังจากที่พระใหม่ทำความเคารพ แล้วก็นั่งในที่อันสมควรแล้วสบายครับพระบวัวเหียวตอบแต่ไม่ได้เล่าเรื่องลึกลับให้ท่านฟังด้วยเกรงว่าจะถูกดุว่าเกียจคร้านหลับไปตอนยุบหรือว่าตอนพองละ่ะเอ,อ่อจะจับไม่ได้ครับผู้บวชใหม่สารภาพคิดว่าคงจะถูกพระอุปชาดุแต่ท่านกลับพูดว่าเอาล่ะ ยังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคืนนี้ค่อยลองอีกทีภิกษุไวยใกล้สามสิบค่อยโล่งอกแถมยังแอบ,บล้อเลียนท่านในใจว่าหันแนนหลวงพ่อพูดเอาละอีกแล้วสงสัยท่านคงใช้คำนี้วันละหลายร้อยหนพระใหม่ไม่รู้ตัวดอกว่าถูกผู้อาวุโสอ่านใจอยู่เงียบเงียบ เป็นสิทธิ์อย่าหัดล้อเลียนครูบาอาจารย์ท่านพระครูกล่าวเสียงเรียบแต่พระบัเวเหี่ยวถึงกับสะดุง้งทำไมหลวงพ่อรู้ล่ะครับถามเสียงอ่อยก็ทำไมฉันจะไม่รู้เล่าท่านย้อนถามพระบวชใหม่อดคิดไม่ได้ว่าท่านพระครูนี่ยังกลับเป็นผู้วิเศษสงสัยคงเป็นพระอรหรันต์ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรหรอกแล้วก็ไม่ได้เป็นพระอรหันด้วยถ้าจะเป็นก็คงได้แค่พระอระหะท่านพูดยิ้มยิ้มคนเป็นสิทธิ์ยิ่งพิศวงงงวยหนักขึ้นไม่รู้ว่าท่านอ่านใจผู้อื่นได้อย่างไรอย่าเพิ่งไปสงสัยว่าทำไมฉันถึงทำได้ถ้าเธอปฏิบัติเคร่งครัดไม่ช้าก็ต้องทำได้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ฟังพระอุปชาพูดแล้วพระบวทใหม่ได้กำลังใจขึ้นเอกเป็นกองและคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดเอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเธอจับพองยุบได้ชัดหรือยังพองชัดครับแต่ยุบยังไม่ค่อยชัดแล้วก็ลงหนอไม่ค่อยทันบางทีเลยได้แค่พองยุบพองยุบต้องพยายามลงหนอให้ได้ เอาละถ้าจิตวัยขึ้นก็จะได้เองไม่ต้องไปเครียดกับมันมากแต่เรื่องกำหนดนั่นะ่ะเธอยังทำไม่ถูกนะเอาล่ะฉันจะอธิบายสติปัฏฐานสีให้เธอฟังอย่างคล่าวๆสติปัฏฐานแปลว่าที่ตั้งของสติหมายถึงการตั้งสติกำหนดพิจารณากายเวทนาจิตธรรม วันนี้อยากจะเอากายก่อนการตั้งสติกำหนดพิจารณากายหรือพิจารณาเห็นกายในกายที่เรียกเป็นภาษาธรรมะว่ากายานุปัสสนาสติปัฐานคือการใช้สติตามรู้กายไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวการหายใจเข้าออกเดินยืนนั่งนอนถ่ายอุจจาระปัสสาวะ อย่างที่ฉันเกริ่นไว้เมื่อคราวที่แล้วคําว่ากายในที่นี้หมายถึงร่างกายของเราเท่านั้นนอกเหนือจากนี้ไม่ต้องสนใจเพราะฉะนั้นที่เธอกำหนดว่าไกาข่ขันหนอม้าเห่าหนอนั้นใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นกายานุปัสนาระบโบเยวแปลกใจเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว พระบัยเหียวแปลกใจเป็นครั้งที่เท่าไรของเช้านี้ก็นับไม่ถ้วนเสียแล้วท่านพระครูมีอะไรให้ท่านพิสวงหลงไหลและท้าทายต่อการพิสูจน์ทดลองไปเสียทุกเรื่องพลันพระบวชใหม่ก็นึกถึงคำบริกรรมของท่านตอนผายลมนึกวันวาดในใจว่าท่านจะรู้หรือไม่หนอก็พอดีท่านพูดขึ้นว่า ทำไมจะไม่รู้นั่นก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันไม่มีใครเขาบริการ,รพิลึกพิลั่นอย่างเธอหรอกพระใหม่รู้สึกอายเป็นกำลังจึงอดครวญว่าโทษหลวงพ่อครับก็ผมบริการ,รในใจแท้ๆทำไมหลวงพ่อถึงได้ยินล่ะครับอีกอย่างผมก็ทำอยู่ที่กุฏิของผมโน่นฉันก็กำหนดเห็นหนอน่ะสิจำไว้น่าบัวเหียว เห็นหนอนนี่นะมีค่าหลายล้านอย่าไปคิดว่านอนน้อนแนๆนเป็นเรื่องเลวไหลถ้าเธอฝึกสติดีจนถึงขั้นแล้วเธอจะใช้เห็นหนอให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมหาศาลทีเดียวใช้ดูเลขหวยได้ไหมครับหลวงพ่อได้แต่เขาไม่ทำกันเพราะการปฏิบัติทำเป็นไปเพื่อละกิเลสคือโลภโทสะโมหะ แต่ถ้าเธอเอาไปใช้ในทางนั้นมันก็เป็นการเพิ่มกิเลสผิดจุดประสงค์แท้จริงของการปฏิบัติครับผมเข้าใจแล้วหลวงพ่อกรุณาอธิบายกายาสนาต่อเธอครับกายานุปัสสนาต้องเรียกให้ถูกเวลาไปสอนคนอื่นจะได้ไม่เลอะเลือนเลือเ่อนเปื้อนครับกายานุปัสสนาผู้เป็นสิษย์ ทวนคํานั่นแหละถูกต้องเอาละก่อนจะเข้าใจกายานุปัสนาจะต้องเข้าใจอายตนะเสียก่อนอายตนะแปลว่าสิ่งที่เชื่อมต่อกันให้เกิดความรู้แบ่งเป็นอายตนะภายในหกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายในทำหน้าที่เป็นตัวรู้ ส่วนอายตนะภายนอกเป็นสิ่งที่ถูกรู้ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสผฏทัพพะแล้วก็ธรรมรมสิ่งที่ตาเห็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเรียกว่ารูปตาจึงคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นไหนลองบอกซิว่าลิ้นคู่กับอะไรอาหารที่กินเข้าไปครับ ตอบอย่างภาคภูมิได้คิดว่าคำตอบนั้นถูกต้องแล้วผิดตอบใหม่อีกทีสิลิ้นคู่กับฟันครับคราวนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะักผิดอีกไหนลองอีกทีไหมไม่แล้วครับเอาละ่ะถ้าอย่างนั้น เวลาเรากินอาหารแล้วรู้ว่าเผ็ดหวานมันเค็มเราเรียกว่าอะไรเรียกว่าแซบครับท่านพระครูรู้สึกอ่อนใจจึงเฉลยให้ฟังจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวเขาเรียกว่ารสจําไว้ส่วนสิ่งที่มากระทบกายเราเรียกว่าโผททัพพะเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งและสิ่งที่มากระทบใจ เรียกว่าธรรมารมเช่นดีใจเสียใจทุกใจจำได้หรือยังละ่ะเอาละ่ะไหนลองทบทวนสิอายตนะภายนอกมีอะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจครับอ๋อตาเธอหูเธอลอยอยู่ข้างนอกว่างั้นเธอะไหนตอบใหม่สิเอาให้แน่แน่ รูปรถกลิ่นเสียงโผฏฐพะพกมามรมครับรูปรถกลิ่นเสียงโผฏฐพะและกมามรมครับรรมารมเว้ยไม่ใช่กามารมคนละเรื่องเลยคนสอนบนอุบและเผลอพูดคำว่าเว้ยออกมาเอาละเอาละทีนี้อายตนะภายในก็รู้แล้วนะสิต่อไปจะได้กำหนดให้ถูกต้อง หลวงพ่อครับกำหนดบริกรรมเนี่ยเหมือนกันไหมครับเหมือนกันจะใช้คำว่ากำหนดก็ได้หรือว่าจะใช้บริกรรมก็ได้ทีนี้เมื่อเธอได้ยินเสียงไก่ขันสุนัขเหา่าหรือว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่รับรู้โดยหูให้เธอกำหนดว่าได้ยินหนอเท่านั้นไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปวิจัยว่ามันเป็นเสียงอะไรตาเห็นอะไรก็ตามให้กำหนดว่าเห็นหนอแล้วก็จบกันเวลาผายลมถ้ามันจะดังก็กำหนดว่าได้ยินหนอถ้ามันไม่ดังก็กำหนดรู้หนอคือเอาใจไปรู้มันเอาล่ะทีนี้ถ้ามันมีกลิ่นด้วยเธอจะกำหนดว่าอย่างไร พระใหม่ถูกทดสอบอีกถ้าเป็นของตัวผมเองผมก็บอกว่าหอมหนอถ้าเป็นของคนอื่นก็เหม็นหนอครับคราวนี้ท่านพระครูหัวเราะชอบใจเออเข้าทีดีเนี่ยเข้าใจตอบคนตอบก็เลยหน้าบานเลยคิดว่าถูกต้องดีแล้วจริงๆนะบัวเหียวคนอย่างเธอเนี่ยจะว่าซ้อนง่ายก็ไม่ใช่ ขั้นจจว่าสอนยากก็ไม่ใช่อีกยังไม่ทันที่ท่านจะพูดต่อพระโวเหียวก็ขัดขึ้นว่าจะว่าสอนง่ายก็ใช่จะว่าสอนยากก็ใช่ต่างหากล่ะครับเอาละเอาละนี่บอกตามตรงนะโบเฮียวฉันไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอโง่หรือเธอฉลาดกันแน่จะว่าโง่ก็ใช่ จะว่าฉลาดก็ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าครับก็ทำนองนั่นแหละเอาละ่ะเอาเป็นว่าฉันคิดว่าเธอฉลาดก็แล้วกันขอให้ฉลาดอย่างนี้ตลอดไปนะท่านตั้งใจประชดสมพรปากครับพูดพร้อมกับยกมือขึ้นสาธุท่านพรักครูครานที่จะต่อปากต่อคำจึงวกกลับมาเข้าเรื่องเดิมเอาละ เมื่อเธอเข้าใจอายตนะภายในภายนอกแล้วทีนี้เวลาปฏิบัติได้กำหนดได้ถูกต้องจำไม่ไหวอย่าไปปรุงแต่งให้กำหนดรู้เฉยเฉยทำไมถึงปรุงแต่งไม่ได้ล่ะครับหลวงพ่อก็ถ้าปรุงแต่งมันก็เป็นกิเลสนะสิอย่างเช่นที่เธอกำหนดว่าหอมหนอมันเป็นโลภะเหม็นหนอมันเป็นโทสะ ถ้าทำเฉยๆไม่กำหนดรู้มันก็เป็นโมหะดังนั้นถ้าจะให้ถูกต้องก็ต้องกำหนดว่าได้กลิ่นนอโดยไม่ไปปรุงแต่งว่ามันจะหอมหรือว่าจะเหม็นเข้าใจหรือยังละ่ะเข้าใจแล้วครับดีแล้วเอาละ่ะทีนี้บอกซิว่าถ้าได้ยินเสียงนกร้องจะกำหนดว่าอย่างไรได้ยินหนอครับ ทำไมไม่กําหนดว่านกร้องหนอละเพราะถ้ากําหนดอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นกายานุปัสนามันอยู่นอกกายของเราเราต้องกําหนดรู้เฉพาะที่อยู่ในกายดีมากดีมากเอาละทีนี้ก็ฝึกนั่งสมาธิได้แล้วจงจําไว้ว่าเมื่อเดินจงกรมเสร็จต้องนั่งสมาธิทันทีไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมานั่งต้องทำให้มันติดต่อกันจะได้รักษาอารมณ์กรรมาฐานเอาไว้ไม่ให้รั่วไหลไปทางอื่นวิธีก็กำหนดนั่งหนอก่อนแล้วค่อยๆนั่งลงไปการนั่งสมาธิมีสามแบบคือนั่งสมาธิชั้นเดียวนั่งอย่างนี้งอเขา่าขาซ้ายขาขวาวางบนพื้น ถ้าสมาธิสองชั้นก็ยกขาขวาทับข้างบนขาซ้ายถ้าสามชั้นหรือเรียกว่าสมาธิเพชรก็ยกขาซ้ายทับขาขวาแล้วจึงเอาขาขวาทับขาซ้ายอีกทีหนึ่งและท่านจึงสาธิตวิธีนั่งสมาธิทั้งสามแบบให้พระบบเยียวดูพระใหม่ทําตามได้สองแบบแรก และพยายามจะทำแบบที่สามแต่ก็ทำไม่ได้เพราะรู้สึกมันเหมือนขาจะหักทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำประเดี๋ยวขาแข้งหักไปจะยุ่งกันใหญ่ปฏิบัตินานๆเข้าก็ทำได้เองเอาละวันนี้นั่งสองชั้นไปก่อนนั่นอย่างนั้นถูกแล้วเอาละ่ะทีนี้ก็เอามือวางบนหน้าตัก ให้มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นค่อยๆหลับตาลงชา้ชาๆหายใจลึกๆเอาสติไปไว้ที่หน้าท้องเหนือสะดือขึ้นมาประมาณสองนิ้วรู้สึกหรือ,อยังว่าท้องมันพองแล้วก่ย,ยุบรู้แล้วครับมันพองก่อนหรือว่ายุบก่อนพองก่อนครับ นั่นละถูกต้องแล้วเพราะคนที่บอกว่ายุบก่อนแสดงว่ายังจับไม่ได้โดยธรรมชาติแล้วเราจะจับพองได้ก่อนยุบหนอจึงให้บริการ,รว่าพองหนอยุบหนอคนที่บริการ,รว่ายุบหนอพองหนอแสดงว่ารู้ไม่จริงเอาละต่อไปนี้รองนั่งดูสักสามสิบนาทีอย่าไปคิดเรื่องอื่น พยายามให้สติจับอยู่ที่พองยุบตลอดเวลาได้ยินเสียงได้กลิ่นอะไรก็กำหนดไปตามจริงต้องกำหนดให้ทันปัจจุบันด้วยแล้วอย่าไปปรุงแต่งเอาละ่ะนั่งไปครบกำหนดเวลาแล้วฉันจะบอกเอง